แถลงเหรอแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เก็ตไปหมดแล้ว
ใส่น้ำคนเดียวพอมั้ง
เดี๋ยว
พูดนะครับสายน้ำรอแป๊บนึง
แป๊บนึงนะคะ
จัดการเลย
อันนี้คือคำสั่งออก
เอ่อ
ที่เขา
แป๊บนึงเขาก็กลับมากัน สักครู่ครับคุณพ่อ
ครับไม่เป็นไรครับ
แป๊บนึง ว่า
บอกว่าจะ
อันนั้นใช่ไหม
คือจริงๆเขาบอกว่าสั่งนะเขาบอกสั่ง
ได้ เดี๋ยวกูเปิดอ่านก็ได้
ว่าเรื่องนะ มีค่ะมี
เข้าไปเลยครับไม่เป็นไรครับเป็นแค่ความแค่นี้
แล้วก็รู้พอ
ขออนุญาตครับไม่เป็นไร
เป็นเกียรติอย่างยิ่งไปสำนักข่าวราษฎร
อ่ะงั้นพี่เอาถ่ายวิดีโอนะ แล้วส่งมาที่กล้องที่บอกว่าเดี๋ยวโอเค
เปิดไมค์จริงเปิดไมค์
เปิดอยู่ ฮัลโหล พร้อมไหม
เราแป๊บ เอาเสียงหน่อยจริง
ฮัลโหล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 
ไม่เป็นไรมันเป็นคำสั่ง
ฮัลโหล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 
ลั่นเลย
ฮัลโหล
ได้เนาะ พร้อมนะครับ วันนี้หลังจากที่ศาลบอกว่า จะสั่งตอนบ่าย 2เนาะ คำสั่งเป็นตามนี้ครับเนื่องจากวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นวันครบกำหนดฝากขังผู้ต้องหาทั้งสองเพื่อเป็นการปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาทั้งสอง เป็นสมควรฟังพนักงานสอบสวนประกอบด้วยให้คำ และให้ผู้ร้องนำเอกสารใบรับรองแพทย์มาแสดงเพิ่มเติมนัดฟังคำสั่งวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 ตอนเวลา 13:30 น.แจ้งผู้ร้องทราบก็คือวันนี้นะครับศาลสั่งให้นำเอกสารการแพทย์มาแสดงเพิ่มเติมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันก็เคยแนบเพื่อแสดงไปในครั้งแรกแล้วในการยื่นก็จะเป็นเอกสารของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ โรงพยาบาลราชทัณฑ์เพื่อส่งตัวตะวันออกไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ที่บอกว่าเกินศักยภาพของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ในการรักษา คือ วันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นการครบกำหนดผลัด 12 วันที่ พนักงานสอบสวนฝากขังได้ คือแล้วก็พนักงานสอบสวนเนี่ยสามารถขอศาลเพื่อจะฝากขังต่อได้อีกผลัดหนึ่งแต่ว่าถ้าฝากขังต่อเนี่ยจากการที่ผมดูอาการเพื่อนๆทั้งสองคนผมว่าเขาก็คงต้องแย่มากๆอาการเขาทั้งสองคนแย่มากๆอยู่แล้วครับ ครับก็น่าจะประมาณนี้พรุ่งนี้ก็คงต้องมาร่วมติดตามกันอีกทีตอนช่วง บ่ายโมงครึ่ง ที่ศาลอาญารัชดาครับ
บ่ายครึ่ง
ก็คือใบตัวแพทย์เนี่ย เราจะมายื่นหรือว่ายื่นไปแล้วครับ
จริงๆยื่นไปแล้วครับแต่ว่า เขาบอกว่าเขาขอเพิ่มเติมก็เดี๋ยวอาจจะต้องไปคุยกันก่อนว่าจะเป็นยังไงนะ
แล้วก็มายื่นในวันพรุ่งนี้
ครับต้องยื่นไปวันพรุ่งนี้ครับ
โอเค
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
ไม่ได้ถาม
ใบแพทย์เคยส่งให้ไปแล้วแต่ว่าถ้าใครอยากได้เพิ่มก็ เคยส่งเข้ากลุ่มนักข่าวไปแล้ว
คือถ้าเกิดเขาไม่ให้ประกันเนี่ย ก็คือยังคงต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาล
จริงๆจริงๆตอนนี้ตัวทันตะวันเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์อยู่แล้วส่วนแฟรงค์อยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ทั้งสองคนก็ยืนยันที่จะอดน้ำ อาหารอยู่แล้วก็ไม่ได้เหมือนรักษาตัวเหมือนแค่ย้ายไปอยู่ที่หนึ่งนะครับตอนนี้ มีอะไรไหมเรียบร้อยเนาะขอบคุณครับ
โอเคไม่มี ขอบคุณค่ะ
ใส่น้ำ <coughs> ใส่น้ำ ขอดูหนังสือคำสั่ง